เขาอ่านแชทแต่เขาไม่ตอบหนูควรแก้ไงดีคะ คุณรู้ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันจะจบยังไงคือต่างคนต่างเงียบพอคุณยิ่งทักไปทักไปทักไปแล้วเขาก็ไม่ตอบคุณก็จะเริ่มเสีย self พอเสีย self เราจะทำไงดีครับ เราก็จะกลับไป ยกเลิกข้อความที่เราส่งไป พอคุณยกเลิกข้อความของตัวเองที่ส่งไปคุณก็จะพยายามเข้าไปเช็คในแชทของเขาตลอดว่าเขาตอบมาแล้วหรือยัง คนไม่ตอบแชทคุณนั่นหมายความว่าเขามองคุณเป็นจุดเจ็บของชีวิตความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วเขาจะมีความสุข เพราะงั้นเนี่ยหนึ่งคือหยุดส่งครับยิ่งคุณส่งไปมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเสียใจมากเท่านั้นยิ่งคุณพยายามถามเขามากเท่าไหร่คุณจะยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้นสองครับคุณต้องกลับมาโฟกัสและพัฒนาชีวิตของตนเองก่อน จำไว้นะครับคนไม่ตอบแชท ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่อีกฝ่ายลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆการบ่นกลด่าทะเลาะประชดประชันเงียบใส่กันคุณต้องกลับมาพัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองหมายความว่าคุณต้องปรับลุคของตัวเองให้มันแตกต่างจากเดิมเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสมองส่วนหนึ่งของอีกฝ่ายนะครับเราเรียกว่าสมอง reptilian brain หรือสมองจิ้งจกเนี่ยมันลิงก์ใบหน้าของคุณหรือบุคลิกภาพของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆแต่เท่านี้คุณลองเปลี่ยนสีผมใหม่เปลี่ยนสีเล็บใหม่เปลี่ยนลุคการแต่งตัวแบบใหม่ๆไอ้สมองส่วนนั้นนะครับมันเป็นสมองคิดเร็วพอมันเห็นว่าคุณมีการปรับเปลี่ยนลุคแบบใหม่ๆความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยลิงก์ไว้กับบุคลิกภาพของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลาย มันจะค่อยๆหายไปเพราะสมองส่วนนี้เป็นสมองคิดเร็วไม่ได้เป็นสมองที่ คิดแบบตรรกะ แต่คิดแบบอารมณ์ความรู้สึกครับสามครับเมื่อคุณพัฒนาตนเองแล้วเนี่ยคุณต้องโชว์ชีวิตของคุณที่มันมีการอัปเกรดก้าวหน้ามากขึ้นปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพแล้วแต่คุณต้องโพสต์เกี่ยวกับอะไรครับการเลื่อนขั้นเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งการมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง จำไว้นะครับคนดองแชทคุณจะทักกลับมาหาคุณจะเสียดายคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณดูมีความสุขมากกว่าตอนที่คุณคบหาอยู่กับเขาครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นว่าเฮ้ยคุณเนี่ยซึมเศร้าท้อเฟลกังวลกระวายไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเนื่องจากขาดเขาเขาจะยิ่งได้ใจคุณจะเสียดายแฟนเก่าก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าเขากำลังจะมีความสุขมากกว่าคุณแต่คุณจะไม่เสียดายแฟนเก่าก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตที่กำลังจะก้าวหน้ามากกว่าเขา เพราะเนี่ยคนดองแชทคุณคนไม่ตอบคุณต่างๆพวกนี้คุณต้องทำให้เขากลับมาเสียดายคุณไม่ใช่ทำให้เขาสมเพชเวทนาบางคนโพสต์ดราม่าไงกินไม่ได้นอนไม่หลับแชร์เพลงเศร้าๆแชร์เพลงอกหักแคปชั่นดราม่าแคปชั่นเศร้าๆแคปชั่นอกหักอะไรก็ตามแต่พวกนี้คือใจจริงๆเนี่ยอยากจะสื่อสารให้อีกฝ่ายมันรับรู้ครับว่าเราเนี่ยคิดถึงว่าเราเนี่ยห่วงหาอะไรอาวรณ์ยังยึดติดอยู่กับเขานะยังไม่ได้ตัดใจจากเขานะเพราะเรากลัวครับว่าเอ้ยถ้าอีกฝ่ายมันเซนได้ว่าเราตัดใจจากเขาเนี่ย อีกฝ่ายมันก็จะเลือกมีใหม่ ซึ่งคุณคิดผิดครับ คนดองแชทคุณเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ เขาจะตอบกลับมาก็ต่อเมื่อคุณทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณครับ เรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่า จริงๆมันมีเรื่องของการขยี้ปมด้วยนะครับ คนเรานี่มันวิ่งไล่ตามปมชีวิตครับ มันมี 10 องค์ประกอบ ถ้าคุณจะทำให้คนไม่ตอบแชทเนี่ยกลับมาสนใจคุณมากขึ้น เริ่มกดไลค์ เริ่มดูสตอรี่ เริ่มมา เช็คหน้าโซเชียลมีเดียของคุณมากขึ้น หากคุณโพสต์รูปภาพ ที่มี 10 องค์ประกอบนี้ คนจะสนใจมากขึ้นครับ ใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสครูคมตามด้วยหมายเลข 8 2 ตัวนะครับ ครูคม 88 นะครับ เดี๋ยวบอทส่งให้ครับ